ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่านั่ง ฝันว่านั่งรถ ฝันว่านั่งรถแล้วก็คนขับเนี่ย พา เข้าทางลัด ฝันว่าคนขับรถเนี่ย ฝันว่าคนขับรถเนี่ยพาคุณเนี่ยขับ ไปในทางลัด เหมือนกับว่าคุณอะเวลาสมมุตินะเวลาคุณจะกลับบ้านเนี่ยคุณต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่รอบเนี้ยคนขับรถเนี่ย รอบนี้เนี่ยคนขับรถเนี่ยเขาพาคุณ ขับเข้าเส้นทางลัด เขาพาคุณขับเข้าเส้นทางลัด ทำให้แค่30 นาทีก็ถึงบ้านแล้ว ฝันว่าคนขับรถเนี่ย พาคุณเนี่ยขับเข้าเส้นทางลัด ทำให้กลับถึงบ้านได้เร็วขึ้น แปลว่าอะไร ทำไมมีแต่ไพ่ โหดๆ มีแต่ไพ่ โหดๆ แล้วก็มีไพ่ดี 2-3 ใบ นอกนั้นก็โหดๆ ตอนนี้คุณเป็นทุกข์ใจอย่างมากมายมหาศาล คุณทุกข์ใจมาก ตอนนี้คุณกำลังทุกข์ใจอย่างมาก มีคนต้องการจะ แก้แค้นคุณ มีคนต้องการจะแก้แค้น มีคนต้องการเอาชนะ ณ เวลาเนี้ยตอนนี้คุณเครียด คุณทุกข์ใจ อันนี้เป็นนักฆ่า มอมเหล้า แล้วก็ ตัดคอ เอาหัว ไปขึ้นเงิน นี่คือนักฆ่า นี่นักรบ มีคนคิดร้ายคุณ มีคนต้องการจะเอาชนะคุณ มีคนคิดร้ายคุณอ่ะ อันนี้ก็คือโดนลุมแกล้งนะ สโนไวท์ โดนคนแคะ เนี่ย สโนไวท์ โดนคนแคะทั้งสี่ มีตัวเตี้ยๆอยู่4คนแกล้ง คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ คุณมีความสุขในงานที่คุณทำอ่ะ ถ้าผลผลิตออกมาดีเนี่ย คุณก็ได้เงินเยอะ คุณเป็นคนที่มีความสุขในงานที่ตัวเองทำ ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคนคิดร้ายคุณ มีคนลุมแกล้งคุณ มีคนอยากจะเอาชนะคุณ มีคนลุมแกล้ง มีคนอยากเอาชนะ มีคนคิดร้าย คุณเครียดเลยแหละ ตอนเนี้ยคุณก็เริ่มอาละวาดแล้วล่ะ อันนี้เฮอร์คิวลิส คุณเริ่มไม่พอใจ ในสถานการณ์ที่คุณเจอ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึง คุณ สุดจะทนแล้ว เนี่ย วิหารเทพอาเทนอนพัง ไพ่ใบนี้ก็คือ คุณน่ะ ทนไม่ไหวในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนี่คือ เนี่ย9ดาบกับ10ดาบเครียด คุณมีตอนนี้คุณดวงตก คุณมีปัญหารุมเร้า ไพ่ใบนี้ก็คือสอบตก อกหัก โดนกลั่นแกล้ง ถูกไล่ออก คุณเป็นทุกข์อย่างมาก ความพังพินาศ ดวงตก ความพังพินาศดวงตก สอบตก อกหัก ตกงาน ปัญหารุมเร้า คุณเครียด มีคนต้องการแก้แค้นคุณ มีคนต้องการเอาชนะคุณ คุณเครียด เพราะคุณเจอปัญหาหนักๆ คุณเจอรุมแกล้ง แต่ในความเป็นจริงอ่ะ คุณเป็นคนที่รักสันโดษนะ คุณเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณเป็นแม่ที่รักลูกมาก คุณเป็นพ่อที่รักลูกมาก คุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า ช่วงนี้คุณต้องอดทน เหมือนคุณน่ะหลงเข้าไปอยู่ในป่า แล้วรอบๆเนี่ยมันเป็นไฟ ถ้าคุณขยับไปทางซ้ายไฟก็ไหม้ ถ้าคุณขยับไปข้างหลังไฟก็ไหม้ตูด คุณต้องอยู่เฉยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่ะดวงไม่ดี การฝันว่าคนขับรถเนี่ยพาคุณขับ ฝันว่าโชเฟอร์พาคุณขับรถเข้าทางลัด ทำให้ถึงบ้านรวดเร็วขึ้นเนี่ย แปลว่าตอนนี้คุณมีปัญหารุมเร้าเหมือนไฟที่มัน ไหม้ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำนะคะ คือตอนนี้เหมือนไฟอ่ะมันไหม้ ได้ไพ่พระกฤษณะตอนเป็นเด็กน่ารัก ได้ไพ่จะใกล้น่ะ ได้ไพ่ อวตารหมูป่า หลังจากเนี้ยมันอาจจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ให้คุณหาความสุขจากการ ทำตัวให้เหมือนเด็ก แล้วคุณจะมีความสุข ทำตัวให้เป็นเด็กแล้วคุณจะมีความสุข ไพ่ใบนี้ให้คุณขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง ให้คุณขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง ให้คุณทำตัวเป็นเด็ก กินนอนเที่ยวเล่นหัวเราะ กินนอนเที่ยวเล่นหัวเราะ สนุกสนาน ให้คุณทำตัวให้เหมือนเด็ก ให้ระวังเกี่ยวกับแผ่นดินไหว น้ำท่วม คุณต้องขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น สมมุติว่าคุณตกงานเนี่ย หรือ คุณ ถูกไล่ออกจากงาน ตกงาน ถูกไล่ออกจากงาน มีเรื่องเสียหายไม่คาดฝัน บ้านพัง ตึกถล่ม บ้านพัง ตึกถล่ม สอบตก อกหักตกงาน มีปัญหาหนักๆเข้ามา ปัญหาหนักๆที่เข้ามาถาโถมคุณเนี่ย คุณน่ะต้องขอความช่วยเหลือ อันเนี้ยก็คือมันเป็นภัยธรรมชาติ นั่นคือว่า คุณจะไม่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ เพราะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่ คุณไม่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ ให้คุณทำตัวให้เหมือนเด็กแล้วคุณจะมีความสุข ก็สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ